คือ เอามาไพน้ำมันเมล็ด กัญชงเอ้าเมล็ดกัญชงเหรอ
ก็ที่ว่าเขาถามไง
น้ำมันเมล็ดกัญชงคือกินยังไงวะ
ก็อ่านสิคะ
น้ำมะพร้าว
อ่ะทักทาย FC หน่อยดู ดูดิใครส่งอะไร พ่อสั่งอะไรมามาดู พ่อสั่งอะไรมา
ชงกินตอนเช้าไงวะ
เฮิร์บ พ่อสั่งอะไรมาลูก มีอะไรบ้างดู พ่อสั่งอะไรมาเยอะแยะเลย
สามขวด สามขวด แล้วนี่อะไร
ไม่รู้เหมือนกัน มันเป็นถุงลม ถุงลมอ่ะปื้มเดี๋ยวบาดมือเดี๋ยวบาดมือเดี๋ยวบาดมือ
ไม่เอาไม่เอาไม่เอา
อันแม่ดูซิมันเป็นยังไง
เล็กนะ
แฟนสั่งมา สั่งมาให้เมียทาเมียจะได้สวยๆแฟนบอก หน้าตาดูไม่ได้เลยตั้งแต่มีลูก กระฝ้าขึ้น
ว้าใช่ใช่ใช่
แฟนเลยสั่ง อะไรก็ไม่รู้เนี่ย เซรั่ม <laughs> แฟนสั่งเซรั่มมาให้ทา
ซาร่าม
กี่อันไม่รู้หมด โหสั่งมาเยอะเลยโหสวยก็คราวนี้แหละ กลัวเมียไม่สวยค่ะ สั่งเซรั่มมาให้ ตั้งแต่ท้องจน
ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ
ลูกขวบ5 เดือนแล้วยังไม่ได้ทาครีมทาอะไรเลยเซรั่มไม่ได้ทาเลย
ปึ๊บ ปึ๊บนี่ ปึ๊บนี่
อันนี้ลูกจะขวบครึ่งแล้วก็ทาหน่อย ลูกโตแล้ว แต่งหน่อย แต่งตัวหน่อย แฟนให้แต่งตัวหน่อย โทรมมาจะ2 ปีแล้ว กี่อันหกอัน หนึ่งสองสามสี่ห้าหก เซรั่มขวดใหญ่หกขวดเล็กสาม
แถม เก้า
แล้วก็อะไรก็ไม่รู้ herb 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 อ่านว่าอะไร เมล็ด น้ำมันเมล็ดกัญชงพลัส แฟนสั่งมาให้ทาค่ะ กลัวเมียไม่สวย <laughs> ลูกก็ไม่อยู่นิ่งไงมันบีบไอ้เนี่ยดังตับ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  <laughs> ลูกมันดังตับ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 นะอ่ะเอาไปบีบเล่นนะ ไปบีบเล่น
อุ้ย เกี่ยวไปไหนอ่ะ
น่าจะในชั้นน่ะมันไม่มีที่เก็บ
นี่ไปนะ กล่องเล็กๆใส่กล่องเล็กๆนะ
มันใส่ในถุงอย่างนี้ด้วย ถุงมันไปไหนใส่ไว้เลย เพราะว่าอันนี้ยังไม่แน่
เหมือนขาดแล้วเนี่ยเหมือนขาด
ขาดก็ไม่เป็นไร
อ๋อ
เดี๋ยว คลิปนี้ก็เอาไว้แค่นี้แหละค่ะ ไม่มีอะไรมาก แฟนสั่ง เซรั่มมาให้ทากลัวเมียไม่สวย เมียไม่ได้ทาครีมมาจะ2 ปีแล้ว ตั้งแต่ท้องจนคลอด
ไม่สวยคุณจะหาเมียใหม่นะ
แฟนบอกจะหาเมียใหม่แล้วถ้าไม่สวย ก็อยากให้เขาหาเมียใหม่นะคะ เราก็อยากมีผัวใหม่เหมือนกัน <laughs> คลิปนี้เอาไว้แค่นี้ก่อนนะคะ ขอบคุณค่ะ
เกี่ยวไปไหนอ่ะ